สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งเรา บทสุดท้ายและคือบทที่ 8 เรื่องปริมาตรและความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ทีนี้หนูต้องใช้แบบฝึกหัดกับหนังสือสลับกันนะคะ ดูคู่กัน ให้หนูเปิดหนังสือของหนูในหน้า 135 วันนี้เราจะมาดูรูปเรขาคณิต 2 มิติ และรูปเรขาคณิต 3 มิติ หนูลองดูหน้า 135 หนูลองสังเกตดูรูปเรขาคณิต 2 มิติ เห็นไหมคะ ฝั่งซ้ายมือ มันจะแตกต่างจากรูปเรขาคณิต 3 มิติยังไง หนูลองสังเกตดิหนูดู รูป 2 มิติก่อน 2 มิติรูปนี้ เป็นรูปวงกลมใช่ไหมคะ
ครับ
แต่พอมาดู 3 มิติรูปนี้มันเป็นยังไง มันเป็นกลมๆ
ทรงกลม
มันเป็นทรงกลมเหมือนลูกฟุตบอลใช่ไหมคะ
ครับ
ดูรูป 2 มิติตรงนี้มันจะแบบแบนๆ เหมือนเราวางกระดาษ A4 ไว้ที่โต๊ะ รูปนี้ก็เหมือนกัน ไม่มีเงา ไม่มีสูง ไม่มีอะไรเลย เห็นป่ะเนี่ย สามเหลี่ยม อันนี้รูปกี่เหลี่ยมคะ
หกเหลี่ยมครับ
กี่เหลี่ยม หกเหลี่ยม ดูความแตกต่างนะ คุณครูคิดว่าหนูน่าจะแยกออกแล้วว่ารูปเรขาคณิต 2 มิติกับ 3 มิติมันต่างกันยังไงมาดูฝั่งนี้เห็นไหม อันนี้คือทรงกระบอกเห็นไหมคะ เขาจะมีเงาตรงนี้หนูมองเห็นเงาของรูปป่ะเนี่ยเงา
เห็นครับ
นี่คือเงา นี่เงา อันนี้เป็นเราเรียกว่าอะไรเนี่ยนี่ เรียกว่าอะไรเอ่ย เคยกินไอติมไหมไอติม
ทรง ทรงกลวยครับ
เราไม่เรียกว่าทรงกรวย แต่เราจะเรียกว่ากรวย เห็นไหม อันนี้ทรงกลม จริงๆ รูปนี้เรียกว่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากก็ได้ เรียกว่าลูกบาศก์ก็ได้ อันนี้เรียกว่าพีระมิด อันนี้เรียกว่าทรงกระบอก ส่วนอันนี้เรียกว่ากรวย เดี๋ยวดูไปเบื้องต้นก่อน เนี่ยคุณครูจะบอกลักษณะของรูปเรขาคณิต 2 มิติคือจะเป็นแบบแบนๆ แบนๆ ไม่มีเงา เบื้องต้นให้หนูสังเกตก่อนเลย แบบแบนๆ ไม่มีเงา วางแนบไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่สามมิติก็จะแบบมีเงา มี เหมือนเราจินตนาการเหมือนเราจับเขาได้อะ เข้าใจปะคะ ทีนี้ดูเห็นไหมสองรูปนี้ต่างกันอย่างไรสองมิติคือจะมีด้านยาวกับด้านกว้าง แต่ถ้าเป็นสามมิติจะมียาวกว้างและสูงนั่นเอง เขาให้เราสังเกตในบางกรณีส่วนสูงหรือความสูงตรงนี้นะคะ อาจเรียกว่าความลึกหรือความหนา เช่นกระจกมีความหนา 5 มิลลิเมตร สระว่ายน้ำลึก 1.8 เมตร มันก็คือส่วนสูงที่เราดูจากรูปเรขาคณิต3มิตินั่นเอง ไปต่อหน้า 136 ทีนี้เขาถามเราว่ารูปใดเป็นรูปเรขาคณิต2มิติ และรูปใดเป็นรูปเรขาคณิต3มิติ อ้าวหนูตอบช่วยคุณครูหน่อย ข้อ1 2มิติหรือ3มิติ
สองมิติค่ะ
คุณครูขอเขียนเลข2ข้อ2 2มิติหรือ3มิติ
สามมิติ
สามมิติค่ะ
โอเคข้อ3
สามมิติ
สามมิติค่ะ
ข้อ4
สองมิติ
สองมิติค่ะ
ข้อ5
สามมิติ
สาม
สามมิติ
ข้อ 6
สามมิติครับ
สาม
3เนาะข้อ7
สอง
สองมิติครับ
สอง
ข้อ8
สามมิติค่ะ
สามมิติค่ะ
ข้อ 9
สามมิติ
สามมิติค่ะ
ข้อ 10
สองมิติค่ะ
สองมิติ
แสดงว่าทุกคน แยกได้ มองออกไปต่อ เปิดแบบฝึกหัดหน้า98แบบฝึกหัดหน้า98เปิดยังคะ โจทย์บอกว่าเขียนเครื่องหมายถูกในวงกลมเพื่อระบุประเภทของรูปที่กำหนด ทีนี้ให้เราทำเองในแบบฝึกหัดของเรา หน้า98ข้อ1 2หรือ3คะ ข้อ 1 2หรือ 3ทีนี้ต่างคนต่างทำแล้วเดี๋ยว
สองค่ะ
จะ เฉลยกัน ทำเลย คุณครูคิดว่า2วิก็น่าจะเสร็จแล้วเนี่ย คุณครูทำของคุณครูเลยนะแล้วเดี๋ยวหนูค่อยมาดูนะว่าเหมือนกันไหม เสร็จยังเอ่ย คุณครูเสร็จแล้วหนูเสร็จยัง เงียบมากเลย
เสร็จแล้วค่ะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหม มาดูข้อ1 2มิติข้อ2 3มิติ ดูของตัวเองเลยนะ ข้อ3 3มิติข้อ4 2มิติ ข้อ5 2มิติ ข้อ6 3 มิติ ข้อ 7 2 มิติ ข้อ 7 มีใครตอบถูกไหม2 มิตินะ เพราะข้อ 7 ไม่มีเงานะคะ
ผมตอบถูก
ข้ อ 7 เป็นรูปหลายเหลี่ยมนะคะ ข้อ 8 เป็นรูปเรขาคณิต3มิติ ข้อ 9 ก็3มิติ และข้อ 10 2 มิติถูกหมดไหมคะ คุณครูคิดว่าน่าจะถูกหมด
ถูกหมด ถูกหมดครับ
มันไม่ได้ยากดีมาก ทีนี้หนูเปิดหนังสือหน้า 137 เราจะเปิดสลับกันไปมาสอนจากในหนังสือเสร็จก็จะพาทำนะคะ ทีนี้อยู่มาดูรูปเรขาคณิต3มิติเขาจะแยกประเภทให้เรา บอกชื่อ อย่างรูปนี้คือเรียกว่าทรงกลมให้หนูจำไว้เลย เรียกว่าทรงกลม อันที่สองเรียกว่าทรงกระบอก คุณครูคิดว่าหนูน่าจะรู้แล้วเบื้องต้น รูปที่สามรูปนี้เราเรียกว่าปริซึม หนูลองสังเกตเห็นปะ สีส้มๆรูปสีส้ม รูปสีฟ้า รูปสีเขียว เห็นไหมมันต่างกันนะ รูปสีส้ม สีฟ้า สีเขียว รูปสีส้ม สามเหลี่ยม รูปสีฟ้า สี่เหลี่ยม และรูปสีเขียว ห้าเหลี่ยม ตรงเนี้ยสองข้าง สีส้มสองข้างเนี่ย เราเรียกว่าหน้าตัดหรือฐานนั่นเอง เนี่ยสีฟ้าเนี่ยเรียกว่าหน้าตัดหรือฐานก็ได้ เนี่ยสีเขียวเนี่ยสองข้างเนี่ยเห็นไหมมันเหมือนกันด้วย เราเรียกว่าปริซึม แต่อันนี้จะเป็นปริซึมอะไรปริซึมอะไร เดี๋ยวไปฟังต่อนะคะ หนูสังเกตก่อนนะ เห็นไหมเราเรียกว่ากรวยเห็นไหมคะสีชมพูรูปสีชมพู เรียกว่ากรวย อันหัวยอดแหลมๆเราเรียกว่าพีระมิด จำนะคะ ต่อไปหน้า138เรามาดูลักษณะและส่วนต่างๆของปริซึม ดูรูปแรก สิ่งที่มีลักษณะคล้ายปริซึมอันนี้ คุณครูบอกเลยได้ไหมว่าเขาเรียกว่าปริซึมสามเหลี่ยม เพราะอะไรทำไมคุณครูถึงเรียกว่าปริซึมสามเหลี่ยม คุณครูจะดูจากหน้าตัดหรือฐานนั่นเองเนี่ย เขาเรียกว่าหน้าตัดหรือฐานนะคะ มีสองหน้า ก็เลยเรียกว่าปริซึมสามเหลี่ยม เพราะว่าหน้าตัดเขาเป็นรูปสามเหลี่ยม อันนี้เหมือนกล่องช็อกโกแลตอันเนี้ยรูปเนี้ยนี่เหมือนเป็นก้อนชีส ต่อไปรูปที่สอง
คุณครูครับ
ครับ
ของปีซึ่งต่างเรียนนะครับ มันเป็นช็อกโกแลตยี่ห้อทอมโบโลนครับ
โอเคดีมากเลยแสดงว่าเคยซื้อกิน เพื่อนเคยเห็นไหมเอ่ย
ไม่เคยครับ แต่เคยเห็นครับ
ห้างสรรพสินค้าเซเว่นก็มีขาย เดี๋ยววันนี้เรียนจบไปซื้อเลย หิวเลย ทีนี้ดูรูปที่สองเห็นไหมคะ หนูดูที่หน้าตัด คุณครูจะเรียกว่าหน้าตัดละกันเนาะหนูจะได้ไม่งงหน้าตัดหรือฐานอาจจะยาวไป คุณครูจะเรียกว่าหน้าตัดเห็นไหมคะ มีหน้าตัดสองหน้า อันนี้เป็นกล่องเหมือนกล่องพัสดุ อันนี้เป็นตู้คอนเทนเนอร์ใช่ไหมคะ เนี่ยจะเป็นคล้ายๆปริซึม เวลาเราเรียกปริซึมเราจะเรียกว่าปริซึมอะไรเอ่ย ดูที่หน้าตัด เขาเป็นรูปอะไร สี่เหลี่ยม เราก็จะเรียกว่าปริซึมสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
อ่ะ อย่างรูปนี้ปริซึมอะไรเอ่ย
หกเหลี่ยมครับ
ปริซึมหกเหลี่ยม ใช่ นี่ไง อันนี้เป็นเหมือนกล่องนาฬิกาแบบคาซิโออะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นกล่องขนมเค้กนะคะ ต่อไปรูปสุดท้ายรูปนี้ คล้ายๆรูบิกใช่ไหมคะ
ลูกบาศก์
รูบิก อันนี้ลังไม้ที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส เราจะเรียกรูปนี้ว่าลูกบาศก์ เพราะว่า หน้าทุกหน้าเขาเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เราจะเลยเรียกเขาว่าลูกบาศก์
บาท
นะคะ ไปต่อ นี่ไงเขามาบอกลักษณะและหน้า139ปริซึมสามเหลี่ยม เห็นไหมคะ สีฟ้าฟ้าตรงนี้ คือหน้าตัดหรือฐานนั่นเอง เข้าใจไหมคะ ส่วนสีเหลืองๆมีสามหน้า มีสามหน้าเราเรียกว่าหน้าข้าง
หน้าข้าง หน้า
ถ้าฐานหรือหน้าตัดรูปสามเหลี่ยมจำไว้เลยปริซึมหน้าข้างจะมีสามหน้า ถ้าเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมหน้าข้างจะมีกี่หน้าเอ่ย
สี่หน้าครับ
หน้าข้างก็จะมีสี่หน้านั่นเอง ถ้าเป็นปริซึมห้าเหลี่ยมหน้าข้างก็จะมี ห้าหน้า
ห้าหน้าครับ
ดูในกรอบสีส้มๆปริซึมเป็นรูปเรขาคณิตสามมิติทรงตัน มีหน้าตัดหรือฐานสองหน้าจำไว้เลยปริซึมจะต้องมีหน้าตัดหรือฐานสองหน้า ถ้ามีหน้าเดียวไม่ใช่ปริซึม แล้วหน้าตัดหรือฐานจะต้องเป็นรูปหลายเหลี่ยมด้วยรูปหลายเหลี่ยม ได้แก่รูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมเจ็ดเหลี่ยมแปดเหลี่ยม ไปจนเรื่อยๆเลยร้อยเหลี่ยมก็เป็นรูปหลายเหลี่ยมนะคะ จำไว้นะ อยู่บนระนาบที่ขนานกลางและหน้าตัดหรือฐานเป็นรูปหลายเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการเห็นไหมคะ หน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานที่เราเรียนไปแล้วสี่เหลี่ยมด้านขนานมันจะมีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนและสี่เหลี่ยมด้านขนานสี่รูปนี้ก็ถือว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานด้วยจำได้ไหมคะ จำไม่ได้แล้ว ชนิดของปริซึมจำแนกตามรูปหลายเหลี่ยมที่เป็นหน้าตัดหรือฐานเห็นไหมคะอย่างรูปสีเหลืองรูปนี้ เราเรียกว่าปริซึมอะไรนะคะ ปริซึมอะไร ดูที่หน้าตัดหรือฐานนั่นเอง ปริซึมอะไรเอ่ย1 2 3 4 5เราเรียกว่าปริซึมห้าเหลี่ยม ได้ไหมคะเอาสีฟ้าปริซึมอะไรคะ
ปริซึมหกเหลี่ยมค่ะ
ปริซึมหกเหลี่ยมเห็นไหมคะหนูดูที่สีฟ้าบนและล่างตรงนี้ก็คือหน้าตัดหรือฐานของเขานั่นเองเขาจะต้องเท่ากันด้วยนะสองรูปนี้เห็นไหมคะสีเหลืองกับสีเหลืองก็ต้องเท่ากันนั่นคือหน้าตัดต้องเท่ากันทุกประการแล้วต้องเป็นรูปหลายเหลี่ยมนั่นเอง
เหลี่ยม
นี่เขาบอกมาเขาถามเราจำนวนหน้าข้างของปริซึม กับจำนวนด้านหน้าของหน้าตัดหรือฐานมีความสัมพันธ์กันอย่างไร มีความสัมพันธ์กันคือถ้าหน้าตัดหรือฐาน มีห้าเหลี่ยมหน้าข้างก็จะมีห้ารูปใช่ไหมคะห้าหน้า ถ้าหน้าตัดหรือฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าข้างก็จะ มีสามหน้า ความสัมพันธ์ของเขาก็คือจำนวนหน้าข้างจะเป็นไปตาม อะไรคะตามเหลี่ยมของหน้าตัดหรือฐานใช่ไหมคะ แยกให้ออกนะ ทีนี้หน้า141มาดูทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมันก็คือปริซึมอะไรนั่นเองหนู ตอบเลยสิ เราเรียกว่าปริซึมอะไรเนี่ยทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมันคือปริซึมอะไรคะ ปริซึมอะไรไม่มีใครตอบได้เลย ปริซึมอะไรเอ่ย
สี่เหลี่ยมผืนผ้าเหรอครับ
มันคือปริซึมสี่เหลี่ยมหนูตั้งแต่คุณครูสอนมาคุณครูยังไม่เคยพูดปริซึมสี่เหลี่ยมผืนผ้าปริซึมสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะคุณครูจะพูดแค่ปริซึมสามเหลี่ยมปริซึมสี่เหลี่ยมปริซึมห้าเหลี่ยมใช่ไหมคะ หนูดูแค่หน้าตัด เห็นไหมคะหน้าตัดมีสองหน้า แล้วเท่ากันด้วยแน่นอนเป็นปริซึมแน่นอนแต่มาดูว่ามันเป็นปริซึมอะไร นับเหลี่ยมของหน้าตัดหรือฐานนั่นเองรูปนี้เป็นปริซึมสี่เหลี่ยมมีหน้าข้างสี่หน้า จบเลย เนี่ย มีหน้าตัดกี่หน้าหน้าตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมชนิดใดสองหน้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก แต่เราไม่ได้เรียกว่าปริซึมสี่เหลี่ยมมุมฉากถ้าเราจะเรียกเป็นทรงเราจะเรียกเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากแต่ถ้าให้ตอบเป็นปริซึมเราจะตอบปริซึมสี่เหลี่ยม แยกให้ออกนะ มีหน้าข้าง4หน้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีหน้าทั้งหมดกี่หน้ามีหน้าทั้งหมด6หน้ารวมหน้าข้างไปแล้วด้วยนะคะหนูดู ปริซึมสี่เหลี่ยมที่มีหน้าทุกหน้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก อาจเรียกว่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเห็นไหมคะ รูปดังบนรูปนี้ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากหรือเรียกว่าปริซึมสี่เหลี่ยมก็ได้ อีกอันนึงปริซึมสี่เหลี่ยมหรือทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีหน้าทุกหน้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เราเรียกว่าลูกบาศก์ก็คือหน้าทุกหน้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเอง ต่อไปมาดู หน้า140ของหนูให้ จำแนกชนิด ดูซิว่าหนูรู้ไหม ว่ารูปเรขาคณิตสามมิติต่อไปนี้เป็นปริซึมหรือไม่ ถ้าเป็นให้ระบุชนิดของปริซึมถ้าไม่เป็นให้ระบุเหตุผลอย่างข้อที่1เป็นรูปปริซึมไหมคะ คุณครูบอกแล้วนะหน้าตัดหรือฐานของรูปปริซึมจะต้องมี2หน้าแล้วจะต้องเป็นรูปหลายเหลี่ยมด้วย ซึ่งข้อ1หน้าตัดหรือฐานเป็นรูปหลายเหลี่ยมไหมเบื้องต้นให้ดูก่อน เป็นรูปหลายเหลี่ยมไหมไม่เป็นแน่นอนเขาไม่ใช่ปริซึมและ ถ้าเราตอบเขาจะเป็นรูปอะไรเนี่ยแต่เขาไม่ได้ถามไงว่าเขาเรียกว่าอะไร เขาให้เราใส่เหตุผลอันนี้ค่ะเหตุผลคือไม่เป็นปริซึม เพราะหน้าตัดหรือฐานไม่เป็น รูปหลายเหลี่ยมนี่ดูค่ะเห็นไหมคะจริงๆมันเป็นรูปเหมือนรูปวงรีอะเนาะ ไม่ใช่ละหนึ่ง อีกหนึ่งเหตุผลและหน้าข้างไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน หน้าข้างเขาเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้อะเนี่ย โค้งๆด้วยคุณครูก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันว่าเขาเป็นรูปอะไร นะคะเข้าใจไหม ข้อที่หนึ่งไม่เป็นรูปปริซึมแต่เรารู้แล้วเขาคือรูปอะไรเนี่ย
ทรงกระบอกค่ะ
มันคือรูปทรงกระบอกนั่นเองแต่เขาถามแค่ว่ามันเป็นปริซึมหรือไม่เป็นแค่นั้นเอง ข้อสองเป็นรูปปริซึมไหมคะ ข้อสองดูก่อนว่ามีจำนวนหน้าตัดหรือฐานกี่หน้า เขามีกี่หน้าดูสิ สองหน้าใช่ไหมคะหนูคุณครูถามก่อนว่าหนูแยกหน้าตัดหรือฐานออกไหมเอ่ย
เป็น
หนูแยกออกไหม
แยก
เนี่ย หนูเห็นสามเหลี่ยมสีแดงๆที่ครูระบายสองรูปนี้ไหมจะเห็นว่าเขาเท่ากันทุกประการเลย เห็นไหมมีหน้าตัดหรือฐานสองหน้าและเบื้องต้นเหตุผลแรกได้แล้วแล้วดูหน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานไหมเอ่ย จริงๆมองอ่ะมันเป็นนะ สรุปข้อ2เนี่ยเป็นปริซึมปริซึมอะไรเนี่ย เป็นปริซึมสามเหลี่ยม เห็นไหมคะ หนูมองออกไหมเอ่ย หนูมองออกไหม
มองออก
จริงๆเนี่ยมันเป็นอย่างนี้หน้าข้างมันเป็นอย่างนี้ คุณครูระบายสีเยอะไปหน่อย ต่อไปข้อที่3เป็นปริซึมไหม ข้อ3เป็นไหม
ไม่เป็นครับ
ข้อ3ไม่เป็นปริซึมเพราะว่าเหตุผลแรกคือ มีหน้าตัดแค่หนึ่งหน้าใช่ไหมคะ นี่ไงไม่เป็นปริซึมเพราะมีหน้าตัดหรือฐานหนึ่งหน้า อีกเหตุผลหนึ่งคือหน้าข้างไม่เป็นรูปอะไรคะ สี่เหลี่ยมด้านขนานจริงๆข้อ3รูปนี้เป็นรูปอะไรเอ่ย
พีระมิดค่ะ
พีระมิดฐานสามเหลี่ยมแทรกเข้าให้ต่อไปข้อที่4เป็นรูปปริซึมไหม ข้อ4เป็นรูปปริซึมไหมเอ่ย ดูที่หน้าตัดหรือฐานมีกี่หน้ามีสองหน้าไหม ถ้ามีสองหน้าแล้วก็ต้องมาดูด้วยว่าไอ้สองหน้าเนี้ยเขาเนี่ย เท่ากันทุกประการไหมถ้าเท่ากันผ่านเหตุผลแรกต่อไปเหตุผลที่สองคือหน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยม ด้านขนานไหม เป็นแสดงว่าข้อ4เป็นรูปปริซึมไหมคะ
เป็นค่ะ
เป็นรูปปริซึมอะไร เราเรียกว่าเป็นรูปปริซึม
สี่เหลี่ยม
เป็นปริซึมสี่เหลี่ยมนะคะจะไม่ตอบว่าเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมคางหมูนะไม่มีนะคุณครูไม่เคยสอนนะ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมก็ตอบว่าเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมแค่นั้นนะคะ ต่อไปข้อที่5เป็นปริซึมไหม ข้อที่ 5ไม่เป็นเพราะเขาเป็นรูปอะไรข้อที่5
ไม่เป็น เป็นรูปกรวยค่ะ
เป็นรูปกรวยเราจะไม่ตอบว่าทรงกรวยนะคะเราตอบว่ากรวยแต่ข้อที่5เหตุผลเขาคือหน้าตัดหรือฐานไม่เป็นรูปหลายเหลี่ยมเนี่ยเพราะหน้าตัดหรือฐาน เพราะมีหน้าตัดหรือฐานหนึ่งหน้าแล้วก็ไม่เป็นรูปหลายเหลี่ยมด้วย และหน้าข้างไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน โอเคนะ ต่อไปข้อที่6เป็นรูปปริซึมไหมคะ ข้อที่6ปริซึม
เป็น ค่ะ
เป็นค่ะเป็นรูปปริซึมอะไรเอ่ย
ปริซึมสี่เหลี่ยมค่ะ
ต้องเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมนั่นเองมีใครยังมองไม่ออกบ้างไหม เงียบแสดงว่าได้ข้อ7เป็นรูปปริซึมไหมคะ เป็นไหม
ค่ะ
ไม่เป็นเพราะว่าหน้าตัดหรือฐานเขาไม่ได้เป็นรูปหลายเหลี่ยมเขาเป็นรูปหัวใจอะใช่ไหม
ใช่ครับ
มีหน้าตัดหรือฐานสองหน้าก็จริงแต่ไม่ได้เป็นรูปหลายเหลี่ยมไม่เป็นปริซึมแน่นอนแล้วหน้าข้างก็ไม่เป็นรูปอะไรด้วยสี่เหลี่ยมด้านขนานด้วยเห็นไหมคะ เอาหายไปไหนไม่รู้ไม่เป็นปริซึมเพราะหน้าข้างไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน และหน้าตัดหรือฐานก็ไม่เป็นรูปหลายเหลี่ยมด้วยเช่นกัน ข้อที่8เป็นปริซึมไหม เบื้องต้นมีหน้าตัดหรือฐานสองหน้า แล้วหน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานไหมเนี่ยมองแล้วเนี่ย ข้อ8เป็นปริซึมไหมเอ่ย เป็นไหม ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เป็นไหมคะข้อที่8ไม่มีใครตอบได้เลย ใครตอบได้บวกให้1คะแนนเร็วเราเขียนเลย ข้อที่8เป็นปริซึมหรือไม่เป็น อ้าว
เป็นหรือเปล่าครับ
เป็นไม่มีใครได้คะแนนไม่เป็นค่ะดูนะไม่เป็นเพราะอะไร ไม่เป็นปริซึมเพราะหน้าตัดไม่เท่ากันทุกประการไงคุณครูเคยบอกแล้ว ว่าหน้าตัดหรือฐาน จะต้องเท่ากันทุกประการด้วย เหตุผลอีกอันนึงคือและหน้าข้างไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน รูปนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานได้ยังไง มันเป็นสี่เหลี่ยมอะไร เนี่ย
สี่เหลี่ยมคางหมูครับ
มันเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูเก่งมากนี่ เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานได้ไง ขนานกันแค่ด้านเดียวคือด้านนี้ เห็นปะ ฝั่งนี้ไม่ขนานจำไว้เลยปริซึม มีหน้าตัดหรือฐานสองหน้าแล้วต้องเป็นรูปหลายเหลี่ยมแล้วต้องเท่ากันทุกประการ ถูกไหมแล้วหน้าข้างจะต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่านั้น จบนะ ต้องตอบได้แล้วนะข้อที่9เป็นปริซึมไหมคะ
เป็นค่ะ
เป็นปริซึมปริซึมอะไรเอ่ย
ปริซึมสามเหลี่ยมค่ะ
เก่งมากเป็นปริซึมสามเหลี่ยม มองหน้าตัดหรือฐานออกเนาะ นี่นะคะ ข้อที่10เป็นปริซึมไหมเอ่ย
เป็นค่ะ
เป็นปริซึมอะไร
ปริซึมห้าเหลี่ยม
ปริซึมกี่เหลี่ยม
หกเหลี่ยมค่ะ
ปริซึมหกเหลี่ยม 1 2 3 4 5 6ปริซึมหกเหลี่ยมเห็นไหมคะ หน้าตัดหรือฐานอยู่ตรงนี้รูปเขามีให้ ถ้าหนูมองออกนะ อ้าวมาดู หน้า99หน้าสุดท้าย เฮ้ยวันนี้ไม่มีการบ้านวันนี้สอนเสร็จเร็วมากเลย อ่ะ หน้า99เป็นปริซึมไหมคะ
เป็นค่ะ
เป็นปริซึมเราเรียกว่าอะไร
ปริซึมห้าเหลี่ยมครับ
ปริซึม
เหลี่ยมครับ
เขียนเลย ปริซึมห้า
วันนี้จบไวเหลือเกิน
ใช่ อ้าวข้อ2เป็นปริซึมไหมเอ่ย
เป็นปริซึมสี่เหลี่ยมครับ
เก่งมากเรียกว่าปริซึม
ซึมครับ
เดี๋ยวเขียนก่อนเรียกว่าปริซึมสี่เหลี่ยมค่ะ โอ้โหเสียงบ้านใคร ปริซึมสี่เหลี่ยมข้อที่3เรียกเป็นปริซึมไหมเอ่ย
ไม่เป็นเขาไม่มีเหลี่ยมครับ
ไม่เป็นเหตุผลคือเพราะหน้า
ไม่มีเหลี่ยมครับ
เขียนเหตุผลตามคุณครูนะเพราะหน้าตัด ไม่เป็นรูปหลายเหลี่ยม หน้าตัดไม่เป็นรูปหลายเหลี่ยม และหน้าข้างไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นเอง และหน้าข้าง
อันนี้เป็นทรงกระบอกครับไม่ใช่
และหน้าข้างไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ต่อไปข้อที่4ล่ะ
เป็นปริซึมสามเหลี่ยมครับ
ข้อที่4เป็นปริซึมสามเหลี่ยมเก่งมาก เรียกว่า ปริซึม
ปริซึมสามเหลี่ยมครับ
สามเหลี่ยม อ้าวแล้วข้อ5ล่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกข้อ5เป็นหรือไม่เป็น
ไม่เป็นครับเพราะว่า
ว่า
ไม่ใช่สี่เหลี่ยมด้านขนาน เพราะว่า
หน้าข้างใช่ใช่เหตุผลแรกถูกแล้ว
หน้าข้างไม่เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน
แต่อีกผลหนึ่งคือเพราะหน้าตัดไม่เป็นรูป สามเหลี่ยมที่เท่ากันใช่ไหมคะ
ค่ะ
เหตุผลแรกวรปัตตอบเหตุผลที่สองถูกต้องเหตุผลแรกคือเพราะ หน้าตัด เป็นรูป สามเหลี่ยมที่ไม่เท่ากัน ที่ไม่เท่ากัน ทุกประการ และหน้าข้างไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นเอง และหน้าข้าง ไม่เป็นรูป หนูมองเห็นไหมเนี่ย ไม่เป็นรูป สี่เหลี่ยมด้านขนาน
เพราะว่าเป็นสี่เหลี่ยมครั้ง
ใช่ ทันเนาะ
ครับ
ขอแคปหน่อยนะครับ
ได้เลยค่ะ วันนี้เราไม่มีการบ้านนะคะ เพราะว่า เพิ่งเริ่มต้นบทที่8